ขอเปิดตำนานของการเรียกนาคบอกคุณที่รักและนาคทั้งหลายคำว่านาคานั้นเป็นมา อย่างไรวันนี้และจึงได้ เรียกนาคว่านามห่มขาวนุ่งขาวมาเข้าทำขวัญนามว่านาคนั้น บางท่านเคยถามว่าเป็นมาอย่างไร โปรดได้ฟังความน่าจะเล่าให้ตามพระคัมภีร์ว่ามีนาคาวรินทร์เหลือหลายโอมาแปลงกายนะสวยสมราตรีแปลงเป็นมนุษย์ในสุดโสภีนะเพราะว่านาคนี้ให้ที่ศรัทธา จะอุปสมบทและจึงปรากฏกายวังรองผ้าไตรนวันในศาสนาพระองค์บัญญัตินว่าไม่ขัดศรัทธาบวชให้นาคา ศรัทธาพระธรรมรักษาธรรมา ชำระ จิตใจ รักษาธรรมะ ชำระจิตใจภิกษุบวชใหม่ ไม่ได้ทำมันขีดมันเขียนรำเรียนพระธรรมนะแต่ก็มีกรรมนะชาติก่อนติดกายนัวโตมานาคานาประมาทร่างกายชายชาติมีราชสลายร่างบรรณพชานั้นก็มากลับกลายเป็นนาคยาวใหญ่ อยู่ในกุฏิภิกษุทั้งหลายเมื่อแลเห็นและใจตกอกเต้นเมื่อเห็นแบบนี้ เอะอะโวยวายตกใจ เต็มทีนะเพราะไม่เคยมีไรที่เห็นมาภิกษุทั้งหลายสงสัยไม่สิ้นพระคงถูกนากิน เสร็จแล้วสินาต้องทูลกราบบาทองค์พระศาสดาโอ อนิจจานาสงสัยจริงๆภิกษุทั้งหลายกราบทูลตถาคต